นะครับ การไปขออนุมัติหมายจับลูกน้องผมนะฮะโดยกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ นะครับ นะ มีการไปขอมัดหมายจับที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ นะครับ ทีนี้ท่านที่มีความรู้ทางกฎหมายผมอธิบายท่านให้ฟังว่า ถ้ากรณีเป็นเจ้าที่รัฐนะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมใดก็ตามนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลความรู้นะฮะ เมื่อเป็นเจ้าที่รัฐ เป็นเจ้าพนักงานผู้ปฏิบัติการตามหน้าที่ นะจะต้องไปขอหมายจับที่ศาลอาญาทุจริตกลางเท่านั้น เห็นไหมครับ เดี๋ยวนี้ศาลเขาแยกออกมาแล้วเป็นศาลอาญาเดิมมันมีศาลยุติธรรมต่อมาแยกเป็นศาลอาญาศาลอาญาทุจริตศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญถูกไหมครับเพื่อจะให้เกิดความละเอียดรอบคอบในการพิจารณา เพราะว่าอรรถคดีศาลเดียวมันเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นคดีที่เจ้าที่รัฐกระทำความผิดก็จะต้องนำไปสู่ศาลอาญาทุจริต เวลาไปขอหมายจับก็จะต้องไปขอหมายจับที่ศาลอาญาทุจริต แต่นี่อะไรครับ ไปขอมัดหมายจับลูกน้องผมที่ศาลอาญากรุงเทพใต้แล้วอะไรครับ ลูกน้องผมมียศพลตำรวจตรี พันตำรวจเอกพันตำรวจโทพันตำรวจตรีอะไรต่างๆนะฮะ เวลาไปขอหมายจับที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ ก็เขียนคำร้องขอหมายจับว่า เช่นพลตำรวจตรีนำเกียรติเขียนว่านายนำเกียรติ อาชีพ เขาเป็นตำรวจใช่ไหมท่านเพราะเขาเป็นนายพลอาชีพรับจ้าง นาย ภาคภูมิอาชีพ ค้าขายท่านดู คือ เพราะอะไรครับเพราะทราบว่าถ้าไปขอหมายจับที่ศาลอาญาทุจริต จะต้องระบุยศชื่อตำแหน่ง แล้วรู้ทันทีว่าในครั้งแรกเนี่ยศาลจะไม่ออกหมายจับให้ ศาลจะให้ไปออกหมายเรียกก่อนนะ เมื่อไปออกหมายเรียกคนเหล่านี้ก็ต้องเข้ามอบตัวถูกไหมครับทีนี้ พอไปขอหมายจับที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ ศาลอาญากรุงเทพใต้ท่านก็ไม่รู้สิเพราะว่าท่านก็อ่านจากเอกสารที่มาเพราะงานท่านเยอะถูกไหมครับก็พูดง่ายว่าก็ไปหลอกศาลน่ะ ถูกไหมครับศาลก็ดูอ้าวเป็นนายอาชีพค้าขายที่รับจ้าง แล้วจะหลบหนีด้วยอ้าวก็ออกหมายจับ ถูกไหมครับออกหมายจับคราวนี้เป็นเรื่องใหญ่ละ มันก็จะเข้าหลักเกณฑ์ถูกไหมครับ คือตำรวจเนี่ยพอออกหมายจับ นะมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่โต มันก็จะเป็นเหตุให้อะไรครับ ให้ ออกคำสั่งให้ออกจากราชการได้เห็นท่านเห็นไหมครับ แต่ถ้าไปขอหมายจับที่ศาลอาญาทุจริตตามขั้นตอน นะศาลจะไม่ออกให้บอกเขามีหลักแหล่งเขาเป็นตำรวจ คุณก็ไปออกหมายเรียกเขาสักครั้งก่อนสินะครับ นะ เพราะถ้าออกหมายเรียกลูกน้องผมต้องเข้ามอบตัวแล้วต่อสู้ตามสิทธิ์ ก็จะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตถูกไหมครับอันนี้หนึ่งประเด็นนะฮะ ต่อมานะ ก็มาขอหมายค้นที่บ้านผม นะ ขอหมายค้นที่บ้านผม นะครับ ก็ไปปกปิดศาลอีก นะก็ไม่ได้เขียนว่าเป็นบ้านผม นะคือถ้าเราไปดูระเบียบนะการขอหมายค้น เขาเรียกว่าระเบียบของประธานศาลฎีกา การขอหมายค้นบ้านหลังไหนจะต้อง ระบุ ว่าใครอยู่ในบ้านนั้น ผู้ครอบครองบ้านคือใครอันนี้ระเบียบของประธานศาลฎีกานะครับ นะ แต่นี้ บ้านผมเนี่ยนะไม่ได้เป็นชื่อผมเอง นะบ้านหลายคนก็ไม่ได้เป็นชื่อของ ตัวเองนั่นแหละบางทีเป็นชื่อภรรยาบ้างชื่อญาติบ้าง นะครับเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เรานะครับ ก็ ไปขอหมายค้นบ้านผมโดยไม่ได้บอกศาลเลยว่าเป็นบ้านของผม ศาลก็ออกหมายค้นให้ นะโดยอะไรครับโดยอ้างว่า ไม่รู้จริงๆว่าเป็นบ้านรองสุรเชษฐ์ นะครับ นะ ทีนี้ พอมาค้นบ้านผมเอากำลังคอมมานโดมาเลยโอ้โหใหญ่โตนะเพื่ออะไรครับ อันนั้น ออกหมายจับลูกน้องผมแล้วทำเป็นเรื่องใหญ่ละ แล้วก็มาค้นบ้านผมโอ้เอากำลังคอมมานโดมาเพื่อให้เป็นเรื่องใหญ่โต เอานักข่าวมาพร้อม นะครับ จะเห็นได้ว่า มีการวางแผนไว้แล้วมีนักข่าวพร้อม แล้วก็ ต่อมาผมก็ ทำหนังสือไปถึง ท่านนายกรัฐมนตรี ว่าเป็นการกลั่นแกล้งผม นายกก็ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ ว่าการค้นบ้านผมการออกหมายจับอะไรต่างๆนะครับมันเป็นการชอบหรือไม่ นะครับ ปรากฏว่า พอไปสอบคนค้นคนขอหมายค้นบอกว่า ไม่รู้เลยว่าเป็นบ้านรองสุรเชษฐ์โอเคผมไม่ว่านะฮะนะ ไม่รู้ แต่ ปรากฏว่า พอไปถามยามที่หน้าบ้าน ยามบอกว่า ตำรวจที่เข้ามาที่บ้านยศพันเอกนายพลเนี่ย พอมาปุ๊บถามยามเลยว่าบ้านรองโจ๊กอยู่หลังไหน แล้วท่านจะไม่รู้ได้ยังไง ว่าท่านมาค้นบ้านผมถูกไหมครับมันเป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนเพื่อจะสร้างเรื่องราวให้มันใหญ่โตเพื่อจะให้ดูสังคมว่าผมเนี่ยชั่วจริงผมเนี่ยรับเงินเว็บพนันจริงผมนี่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันเกี่ยวข้องกับนางมินนี่อะไรจริงๆนะครับนะอันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ว่าไปนะ อันนี้นะครับซึ่ง เป็นความผิดปกติอย่างใหญ่หลวงเขาเรียกว่าความอยุติธรรม นะครับเอาต่อมานะครับ ต่อมาก็มาถึงขั้นตอนการไปออกหมายจับผมอันนี้สำคัญนะครับ เหมือนกัน ผมเป็นเจ้าที่รัฐใช่ไหมครับก็ต้องไปขอหมายจับผมที่ไหนครับเหมือนที่ผมเรียนมาแล้วที่ศาลอาญาทุจริต เพราะผมเป็นเจ้าที่รัฐอะนะผมปฏิบัติหน้าที่หลักกฎหมายบอกว่าถ้าเป็นเจ้าที่รัฐเป็นเจ้าพนักงานต้องไปขอหมายจับที่ศาลอาญาทุจริตเพราะเป็นเจ้าพนักงานผู้ปฏิบัติการตามหน้าที่ นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ปฏิบัติตามหน้าที่ก็ไปขอหมายจับ ศาลปกติได้เลยนะครับ ก็ไปยื่นคำร้องขอหมายจับ ครั้งแรกเลยนะครับ ไม่ออกหมายเรียกผมเลย ทั้งที่ผมทำงานทุกวันเนี่ยอยู่ดีไปขอหมายจับผมเลย ทั้งที่ผมก็ออกข่าวทำงานอยู่ทุกวันไม่ได้ลาแม้แต่วันเดียว อยู่ดีไปขอหมายจับผมที่ศาลอาญา กลาง ศาลอาญาก็บอกว่าเอ้ยไปออกหมายเรียกก่อนสิ กลับมาใหม่ นะ ผมก็ทำหนังสือไปถึง พนักงานสอบสวนว่าคุณไปออกหมายจับผมที่ศาลอาญากลางไม่ได้ผมก็ทำหนังสือไปถึงศาลอาญากลางว่าท่านไม่มีอำนาจอนุมัติผมทำหนังสือไปถึงอธิบดีศาลอาญากลางนะฮะว่า ท่านไม่มีเขตอำนาจจะมาอนุมัติออกหมายจับผมนะเพราะท่านเป็นอธิบดีศาลอาญากลาง นะศาลที่จะออกหมายจับผมได้คือศาลอาญาทุจริต นะ ผมก็มองว่าเรื่องนี้เป็นการกลั่นแกล้งผม ผมก็ไม่ไปมอบตัวสิ จะทำอะไรก็ทำไป นะครับจนกระทั่งไปขอหมายจับผมที่ศาลอาญากลางเห็นไหมครับ ไม่ยอมไปขอหมายจับที่ศาลอาญาทุจริต ศาลอาญากลาง อธิบดีศาลอาญากลาง เขาก็ระวังตัว เขาก็แทงมาเลยว่าเขาก็ถามพนักงานสอบสวนว่าไอ้ที่คุณมาขอหมายจับรองสุรเชษฐ์เนี่ย นะคุณมาขอหมายจับ ในความผิด ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติการ ตามหน้าที่ด้วยไหมคือความผิด157ด้วยไหม ตำรวจก็บอกว่า เอาแล้วศาลถามว่า ผมเนี่ยเป็นเจ้าพนักงาน ผู้ปฏิบัติการตามหน้าที่ไหม ท่านทราบไหมครับว่าพนักงานสอบสวนบอกว่า ผมเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าพนักงาน เอาศาลก็บันทึกไว้ ถามว่าศาลทำอย่างนี้เพื่ออะไรครับศาลเซฟตัวศาลเองเอาคุณยืนยันนะ ว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานนะถ้าเขามาฟ้องเนี่ย ศาลไม่เกี่ยวนะ พนักงานสอบสวนก็ กินดีหมีมานะรับคำสั่งมาก็ ยืนยันว่า ไม่ได้เป็นเจ้าพนักงาน แต่ท่านเชื่อไหมครับว่า ผมมาดูในหมายจับของศาล ที่พนักงานสอบสวนใส่ข้อหาผม มีข้อหาว่า นอกจากเรียกรับเว็บพนันแล้วนะครับยังมีข้อหาว่าเป็นเจ้าพนักงาน ผู้ปฏิบัติการตามหน้าที่ด้วย ท่านดูดิครับ ไปโกหกศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับ ลูกน้องผม8คน ก็มาโกหกศาลอาญากลางนะครับ ออกหมายจับ ลูกน้องผมอีก2คนไม่ใช่ออกหมายจับผมออกหมายค้นบ้านผม ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องการละเมิดอำนาจศาลทั้งสิ้น อันเนี้ย ที่ศาลปกครองบอกว่าละเมิดเนี่ยอันนี้คือการโกหกศาล หนักกับผมเยอะ นะครับอันนี้คือการโกหกศาลแต่ศาลท่านจะพิจารณายังไงผมไม่ก้าวล่วง นะครับไอ้ที่ท่านบอกว่าละเมิดอำนาจศาลโกหกศาลคืออันนี้ ไม่ใช่ผม นะครับ นะฮะ แล้วสุดท้ายผมก็เชื่อเรื่องเวรกรรมเพราะผมเป็นคนทำบุญทำกุศล ท่านเชื่อไหมครับว่า อธิบดีศาลอาญากลางคนนั้นน่ะ เมื่อสัก 3-4 เดือนที่แล้วมีคำสั่งของกต. คณะกรรมการศาลยุติธรรม ไล่ออกจากราชการหรือให้ออกผมไม่แน่ใจ นะครับ เรื่องความประพฤติ ที่ไม่เหมาะสม คนนี้เป็นคนที่ออกหมายจับผมผมเชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง นะใครกลั่นแกล้งใครนะ กรรมเนี่ย ยุติธรรมเสมอ นะครับ นะ สุดท้ายอธิบดีศาลอาญาท่านนี้ถูกไล่ออกหรือถูกให้ออกจากราชการไปเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วเนื่องจากความประพฤติที่ไม่เหมาะสม นะครับอันนี้หนึ่งนะครับ นะจากนั้น